แปดเก้าไอ้เหี้ยสลับจอกูหมดไอ้สัส เออ
ช่วยพูดอะไรสักอย่างให้กูเข้าใจว่ากูต้องทำอะไรได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ
บวกลบ แอปนะโอ้ เนี่ยแม่งสลับจอมั่วซั่วเลยเมื่อกี้ไอ้สัสตัวเลขกูแม่งคือทุกปุ่มที่กูใช้ในชีวิต โอเคปกตินะอันนี้ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยนี่ไง
มันต้องกดปุ่ม
นี่อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เออ อ้าว
ไหนอ่ะ ไม่ใช่มันอยู่คนละที่ต้องไปเจอกันอยู่ดี
อ้าว แล้วแล้วพี่จะกดแล้วผมจะกดปุ่มให้พี่อีกอันหนึ่งได้ได้ไหมแล้วผมกดปุ่มเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรให้พี่ที่พี่ปะ
ไม่มีมันอยู่คนละฝั่งกูต้องเดินไปหามังกร นี่ไง มาแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยกระตุก ท่านหัวขำแล้ว
เกมนี้กระตุกอีกเหรอพี่
กระตุกเดี๋ยวว่า frame drop ไปเหี้ยมา
อ่า
เนี่ย
เราจะสื่อสารกันด้วยภาษาเหี้ยนี่จริงจริงจริงๆเหรอพี่
เออ
เอ้า เฮ้ยมันเมิดได้พี่ อ่ะพี่โอ๊ตพี่
อะ ไอ้คนตาย
เอ้ยเดี๋ยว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 
มุมกล้องไปมึนหัวชิบหายอะไร เพราะว่าปลดล็อกด่านแรก เนี่ยไว้หมดก็ใช้ไม่ได้กูจะแปลงเสียงกูจะได้ไม่ต้องทำ
มีแค่ตัว
จะได้ไม่เจ็บคอ
มีก็ถ้าพูดเสียงปกติก็ได้พี่
Come with me
ทูเกเตอร์
คนละเกมไอ้สัตว์
ให้เสียงภาษาไทยโดย
อ่า แล้วกูต้องหันอ๋อถูกแล้วมุมกล้องถูกแล้ว สัตว์เหมือนกันเลย อะไร ไปขึ้นไป จมน้ำตายหายไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ย เพราะว่าดูเหมือนตัวเล็กแม่งจะ
วงกลมไม่เท่ากับสี่เหลี่ยม
คำใบ้คำใบ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอ๋อ
อ๋อมันต้อง ไม่มึงกับ อะ อะมึงมึงขึ้นมาเหยียบหัวกูดิเอ้า อ๋อมันเหยียบได้สองทีเหรอ งงไปหมดไอ้เหี้ย เหยียบหัวกู
เฮ้ย
ลงดิวะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มึงมันมันขึ้นลงตลอดเวลามันเหยียบแล้วมึงลงมาดิ เนี่ยแล้วเฟืองอันที่สี่อ่ะอันที่สามอ่ะ อยู่ข้างหน้าเหรอ
อยู่หน้าละมั้งพี่
แอะ อ๋อเฮียมีมีน้ำไม่เหยียบไปแบบ ลงไปก่อน
เอ้ย
ขึ้นไป
แล้วเฟืองมันหายไปไหนอันหนึ่งอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะอยู่ข้างหน้าเปล่า เฮียมุมกล้องมันมองยากเว้ย มันหา
ยากจริง
motion sick แน่เลยกู โอ้ยอะไรอ่ะ แล้ว อ๋อต้องเหยียบ อ๋อต้องกด เอาว่ะ ประตูเปิด
เฮีย
โอ้ยนี่ด่านสองเหรอ
เป็นไง อ้าวแสดงว่าด่านแรกก็จิ๊กซอว์หายตัวกันดิ
อ้าว ไม่เป็นไรหรอกวะ มันใช้จิ๊กซอว์ทำอะไรด้วย ไม่น่ามั้ง งั้นด่านนี้เราเก็บให้ครบดิ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
อะไรวะนี่ต้องใช้กุญแจเหรอ
อ๋อสลับกุญแจ แลกกุญแจก่อน
เหรอ
มันเอาฝั่งมึงต้องใช้กุญแจด้วยเหรอ
ไม่ต้อง
นี่ นี่ไง กุญแจอยู่ฝั่งกูเนี่ย เอากุญแจมาแลก จะอ้วกเลยไอ้เหี้ย <laughs> มุมกล้องแม่งบัดซบชิบหายอะไร
มันมันปวดหัวใช่ไหมต้องคุมมุมกล้องเองเนี่ยแหละ
ใช่ปกติเราไม่ได้ใช้นี่ไง เราใช้เราใช้เมาส์ไง
เมาส์
เออ มัน motion sick ก็ไม่แปลก ว่านี้มันเลื่อนแบบตึกตึกอะเมาส์เรามันไม่ได้ตึกตึกไง อันนี้แม่งแบบ
เออ เราต้องฝึกเรื่องใน
พร้อมแล้ว
smooth เนี่ยพี่ทั้งนั้นอะ
โอ้โหยากเหลือเกิน ต้องใครสักคนขึ้นก่อนไว้เฮีย อ๋อมันขึ้นพร้อมกัน ความไวแสง เธอมันเป็นกุญแจ
เอา
ที่หาย
เฮ้ย อ้าว
ไม่แล้วกูลงมาทำไม อ๋อ เฮ้ยมันเข้าหน้าต่างนี้ได้เหรอ เข้าไม่ได้นี่หว่า
นี่พี่ต้องขึ้นตรงนั้นเออ
ไม่แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วไม่พี่ลองนั่นแหละ โดด
ไม่แล้วไปไหนอ่ะอ๋อขึ้นข้างบน
เออ แล้ว
มึงต้องเหยียบให้กูขึ้นไปด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวกูน่าจะมีปุ่มข้างบน อ่ะเหยียบลงไปก่อน เนี่ยมีปุ่มข้างบนจริงด้วยอ่ะเหยียบขึ้นมา
เฮ้ยอะพี่เหยียบ เวียนหัวชิบหายเลยเอาพี่เหยียบ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคันหูแป๊บนึงพี่
ตาจะเขียนไม่รู้จะมองอันไหนดี เนี่ยคน
เหี้ย
คนดูไม่เท่าไหร่คนเล่นกูจะอ้วกเลย
กูเนี่ย
โอ้ยแต่มันน่าน่าจะไม่นานว่ะ อ๋อกูต้องเหยียบไอ้นี่ก่อนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเราได้ชิ้นส่วนที่สองมาแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวได้อีกชิ้นส่วนหนึ่งก็เกมจบละ
เฮ้ยจบกูขอร้องละ กูจะหักแล้วไอ้เหี้ย
ไป กูสิโอ้โห
โอ๊ย
แล้วพี่กูตกเก้าอี้
โทรศัพท์หล่น
เอ้ย
<laughs> กดผิดตัว
โอ้โห
ไอ้มันมุมกล้องอุบาทเนี่ย อ๋อมันต้องเหยียบหัวกูอ่ะ ก้นมาเอาไอ้นี่ก่อนเลยอ่ะ โอ้ยมุมกล้องมึงนี่หนอไอ้เหี้ย ก้นมึงต้องเหยียบหัวกูอ่ะ พาไปส่ง โอ้ย กูจะหักเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ขึ้น <laughs> นี่ไงกูเข้าใจระบบมุมกล้องแล้วไอ้เหี้ยอ่ะ อ้อ
ไม่ใช่อย่างนี้พี่
อ๋อ โอ้ยมึงหันขวาสิไอ้เหี้ย เออขวาก่อนขวาก่อน แล้วเดี๋ยวตอนมึงไล่ขึ้นไปมึงต้องหันขวาด้วย
โอ้ย
<laughs> อ๋อแล้วปุ่มแม่งสลับกันเลยอ่ะ
เหี้ยเออเวียนหัวชิบหาย
<laughs>
อะไรพี่ก็เหยียบข้างล่างกันอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยยกยกพื้นขึ้นมาเลยเหรอไอ้สัส
เออ นี่อะไรอ่ะ
แล้วกูต้องไปอันไหนอ่ะกูหยิบไม่ได้อ๋อ
กูทำอะไรเนี่ย
เอาไป แล้ว อ๋อรอก่อนรอก่อนเหยียบไม่เหยียบไม่
เออ
เอามา มึงขึ้นข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวแลกกุญแจก่อน
เอ้ย
เอาไป
อ๋ออ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
สัตว์มึงเหมือนดูจอกูอะ <laughs> เดินเข้าไปดิไอ้เหี้ยอ๋อเราคุณติดกุญแจเหี้ยต้องเอากุญแจคืนก่อน
กูติดอ่ะ
ไอ้สัส
เอ้ยเย้ย
เอายี่คืนไม่ได้ด้วยเหรอ <laughs> มึงอย่าให้กุญแจมันติดหัวทำเหี้ยอะไรวะ กูไม่เข้าใจเลยว่ะไอ้เกมเหี้ยเนี่ย อ่ะไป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 ขึ้นข้างบนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย เกมโอ้ยติด
เออ
เชี่ยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าไอ้สัตว์
ไม่ยากเลยกูบอกเลยกูจะอ้วกไอ้เหี้ย
เออก็จะอ้วกไอ้เหี้ย
<coughs> อุ้ยเชื่อมกันแล้วเชื่อมจิต <coughs> อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเอา
โย
แล้วกูอะ ไปด่านต่อไปไอ้สัส พอแล้วได้ปะ
เชี่ยเราก็เราก็
<laughs>
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตัวกูเดินเฮ้ยตัวผมเดินแสงอะ
เออ มองหาอะไรไม่เห็นเลยไอ้อ้น จมน้ำอีกไอ้เหี้ยน้ำแค่นั้นไอ้สัสโอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้มันมีอะไรเหยียบหัวกูด้วยวะ นี่ทางนี้เปล่ามาดิ อ๋อนี่ไง มึงมีบันไดทำไมวะในเมื่อสุดท้ายกูกระโดดอยู่ดี หันซ้ายหันขวาพอเจ้ากูไม่ต้องเงยไม่ต้องก้มหรอกเอาวงกลนี้ไอ้เหี้ย นี่ของใคร เอ้า แต่มึงดิของมึงมึงเหยียบอันเนี้ย ต้องเข้าไปอ่ะ แล้ว อ๋อ คนเหยียบ ขึ้นมา เว้ยวะ แล้วกำแพง
อ้าว อ๋อนี่ไงเอามาไข จิ๊กซอว์ให้พี่ไงช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย เฮ้ย
ไปจ้ะ
เออไม่ต้องไปแล้วไอ้เฮียเล่นเกมเฮียได้อยู่กันตรงนี้แหละ อุ้ย พี่โอ๊ต
ฮะ เฮ้ย
พี่โอ๊ตมึงร้องไห้จริงปะเนี่ยพี่ดูไม่ค่อยสมไม่ไม่ค่อยจริงใจเลยวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้วเหรอ
หืม
ยังไอ้สัตว์เอาเหลือกูคนเดียว เอาไอ้เหี้ยแล้วไม่
พี่ต้องชุบชีวิต
มันพากูขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ผมลงไปแล้ว ลงไปกับหิน
เอาแล้วกูต้องไปไหนอะ
พี่ต้องไปเพียงลำพังไง
อยู่คนเดียว
หนามตกมีอะไรหนามตกไม่มีอะไร
วาเว
เอากระโดดลงไปสิ
โดดลงมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าวอ่ะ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 อ้าวเนี่ยแล้วพี่ก็เอาไอ้เนี่ยไปชุบชุบผมไง
ชุบที่ไหนอะหมู่บ้านเหรอ
ชุบทีมีใบอ่ะ
ไปด้วย
ตามทางไปเลย
มันมีเด็กคนหนึ่งโดนหินทับตาย
อืม อัดคลิปอยู่
วันนี้คือชุบเหรอ
นี่ไง เนื้อเนี่ยชุบแล้วพี่
เอาว่ะ อ๋อ
ต้องกดอะไรปะ
ต้องกดไอ้เหี้ยต้องกดต้องกด
ก็นั่งเมออยู่นั่นนะ
ไอ้สัตว์ กูนึกว่าขันตีนไอ้เหี้ย
เอาละ ฉันกลับมาละ
เอาว่ะอีสไก ไหนอะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเอาเนี่ยกูมาดูมึงอยู่เนี่ย
ได้เห็นไหมพี่เหรอ
จบแล้วเหรอ อะไรวะ
ขอโทษที่ขอโทษทุกคนที่ spoil ล่วงหน้าเลยนะว่ามันจบแล้วอะไม่ได้ตั้งใจจะพูดหรอกแต่ว่าแค่แค่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Come with Me นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับเกมน่าจะเป็นเกมอะไรก็ เอาติดตามชมได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส